สวัสดีครับ พบกับร้านธงชาติอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมมีกระเป๋ายี่ห้อ Helikon มานำเสนอนะครับ เป็นกระเป๋าสะพายข้าง มีชื่อรุ่นว่า EDC SIDE BAG นะครับ เป็นกระเป๋าสะพายข้างรัดขานะครับ สามารถรัดขาได้ คุณสมบัติของกระเป๋าใบนี้นะครับ มีขนาดค่อนข้างกระทัดรัดนะครับ เหมาะสำหรับใส่อุปกรณ์และใช้งานในชีวิตประจำวันเหมาะมากเลยนะครับ มีช่องใส่ของเยอะแยะมากมายเลยครับ รวมไปถึงลูกเล่นต่างๆของกระเป๋าใบนี้นะครับ โดยอย่างเช่น สายรัดขาเส้นนี้นะครับ ใช้งานง่ายมาก สามารถถอดเข้าถอดออกได้นะครับ เวลาเราไม่ต้องการใช้งานมัน หรือสามารถปรับระดับได้ครับ เวลาเราจะไม่ใช้งานเราก็สามารถเก็บไว้ในกระเป๋าได้ครับ ลูกเล่นของกระเป๋าใบนี้นะครับ ก็จะมีที่ติดแพ็คเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็จะเป็นทางด้านนี้เลยนะครับ สามารถนำกระเป๋าหรืออุปกรณ์ต่างๆ มาใส่เพิ่มเติมได้นะครับ ตัวอย่างเช่นกระเป๋าเมดคิดอันเล็กนะครับ ก็สามารถใส่เพิ่มเติมได้ หรือกระเป๋าเสริมเพิ่มเติมครับ ตัวล็อกนะครับ เราจะใช้ของวูจินนะครับ เพื่อความแข็งแรงและความมั่นใจของลูกค้าที่ซื้อไปนะครับ ว่าจะมีความแข็งแรงได้รับมาตรฐานแน่นอนครับ คุณลูกค้าลองสังเกตดูนะครับว่าช่องกระเป๋าจะเยอะมาก และก็อุปกรณ์ลูกเล่นก็เยอะเหมือนกันครับ ผมจะพามาดูที่ช่องแรกนะครับ จะเป็นด้านหน้าสุดเลยนะครับ เป็นช่องขนาดเล็กหนึ่งช่องนะครับ มีความรู้สึกว่ามันนุ่มมากเลยนะครับ เวลาเราใส่ของที่เปราะบาง มั่นใจได้เลยนะครับ ว่าจะลดความเสียหายได้มากขึ้นเลยนะครับ มาต่อกันช่องที่สองเลยนะครับ ลักษณะกระเป๋าจะประมาณนี้นะครับ ในช่องจะมีฝั่งหนึ่งที่ทำมาจากผ้าตะข่ายนะครับ มีซิป สามารถแยกของสำคัญเช่นเอกสารหรืออุปกรณ์ต่างๆ ไว้ในกระเป๋าตะข่ายช่องนี้ได้เลยนะครับ เพื่อลดการปะปนกับสิ่งของอื่นๆนะครับ จะช่วยให้เวลาเราหาของหาได้ง่ายขึ้นนะครับ สามารถแยกส่วนได้ง่าย มาต่อกันที่อีกช่องหนึ่งนะครับ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้นะครับ จะมีห่วงใส่ของได้นะครับ ใส่กระเป๋าเพิ่มเติมอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็จะมีช่องกระเป๋าอีกหนึ่งช่องนะครับ ด้านนี้ อาจจะถูกใจใครหลายๆคนนะครับ ลักษณะของกระเป๋าใบนี้ใช้งานง่ายมากเลยนะครับ มาต่อกันที่กระเป๋าอีกช่องหนึ่งนะครับ เป็นช่องใหญ่ ในกระเป๋าช่องใหญ่นี้นะครับ จะแบ่งออกเป็นสามช่องเก็บของนะครับ สามารถแยกเป็นโทรศัพท์ กระเป๋าตังค์หรือสิ่งของต่างๆ ได้ง่ายมากเลยนะครับ ในด้านนี้ มาต่อกันที่กระเป๋าอีกช่องหนึ่งนะครับ จะเป็นช่องด้านหลังสุดตรงนี้เลยนะครับ เปิดออกมา ลักษณะช่องสุดท้ายนะครับ อาจจะดูมืดๆไปหน่อยนะครับ แต่ว่ามีที่ใส่ปืนพกแถมมาให้ด้วยนะครับ ทางด้านหลังจะเป็นตีนตุ๊กแก สามารถเอากระเป๋าหรืออุปกรณ์ต่างๆ มาติดเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่าจุดตำแหน่งการใส่ปืน เราอาจจะไม่ถูกใจในตำแหน่งนี้ เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้อิสระในกระเป๋าช่องนั้นเลยนะครับ เวลาคุณลูกค้านะครับ จะใช้งานในปฏิบัติหน้าที่ หรือทำกิจกรรม adventure ต่างๆนะครับ สามารถใส่สายล็อกเพื่อป้องกันการขยับเขยื้อนของกระเป๋าได้เลยนะครับ อย่างเช่นที่ผมกำลังจะทำให้ดูนะครับ นี่ครับผมกำลังลองวิ่งให้ดูโดยการใช้สายล็อก จะทำให้เห็นได้เลยนะครับ ว่าการขยับเขยื้อนน้อยมากครับ ยิ่งถ้าผมปรับระดับได้พอดีกับตัว จะลดการขยับเขยื้อนได้เยอะมากนะครับ ผมจะมาลองแบบไม่มีสายให้ดูนะครับ เห็นผลชัดเจนเลยนะครับ การขยับเขยื้อนเยอะมากเลยนะครับ สายนี้จึงมีความสำคัญมากเลยนะครับ ในการปฏิบัติหน้าที่หรือทำกิจกรรมต่างๆนะครับ โดยเวลาเราไม่ใช้เราก็สามารถถอดออกได้ง่าย อย่างเช่นตอนนี้นะครับ ที่ผมกำลังใส่ให้ดูก็ใส่ได้ง่ายนะครับ มันจะเป็นตะขอล็อกทั้งสองฝั่งเลยนะครับ เวลาเราใส่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นผลชัดเจนว่าการขยับเขยื้อนแทบไม่มีเลยนะครับ น้อยมาก และวัสดุก็ยังทำมาจาก CorDura อีกนะครับ ให้ความแข็งแรงทนทานมากๆเลย ผมเกือบลืมกระเป๋าอีกหนึ่งช่องนะครับ กระเป๋าช่องด้านข้าง จะเป็นช่องเล็กนะครับ ไว้สำหรับใส่ของ ผมกำลังสาธิตโดยการใส่มีดให้ดูนะครับ มีดตัวนี้จะเป็นมีดของ เค ทู นะครับ จะมีราคาอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ผมกำลังสาธิตให้คุณผู้ชมดูนะครับ ว่าทางด้านนี้ก็เก็บอุปกรณ์ได้ง่าย ผมยกตัวอย่างเช่นมีดมาให้คุณผู้ชมดูนะครับ ลักษณะจะเป็นประมาณนี้ครับ เวลาเราเก็บ เวลาเปิดใช้งานก็ง่ายมากนะครับ เวลาเราเปิดใช้ก็ประมาณนี้ เปิดออกมาใช้งานได้ง่ายมากเลยนะครับ นี่ครับ เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ มีดของ เค ทู มีด้วยกัน สาม สีนะครับ จะมีสีดำ สีเทา สีเขียวนะครับ มาต่อกันที่ช่องสุดท้ายนะครับ ช่องนี้ก็อเนกประสงค์มากๆเลยนะครับ สามารถใส่ของได้หลายอย่างเลยนะครับ เพราะว่ามีสายรัดปรับระดับมาให้ด้วยนะครับ ลักษณะสายจะเป็นประมาณนี้นะครับ เวลาเราใส่ของเพิ่มเติมครับ เราสามารถปลดสายเพื่อขยายใหญ่มันออกมาได้นะครับ ใส่กระบอกน้ำก็ได้ครับ หรือจะใส่วิทยุสื่อสารนะครับ เวลาเราใส่เราก็สามารถล็อกสายเพื่อลดการขยับเขยื้อนของสิ่งของนั้นๆนะครับ นี่นะครับ ยังสาธิตให้ดูอยู่นะครับว่าวิ่งแล้วขยับเขยื้อนยากมากเลยนะครับ ตอนเวลาถอดสายก็ง่ายมากเลยนะครับ เพียงแค่ดันขึ้นมาทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วเวลาเราอยู่ข้างนอกเราก็สามารถเก็บมันไปในกระเป๋าได้นะครับ ด้วยช่องกระเป๋าที่เยอะทำให้การเก็บนั้นง่ายมากนะครับ และเป็นระเบียบเรียบร้อยมากครับ ลักษณะของกระเป๋า EDC SIDE BAG ยี่ห้อ Helikon ก็จะประมาณนี้นะครับ หากคุณลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถทักที่ข้อความได้เลยนะครับ หรืออยากจะมาชมสินค้าตัวจริง สามารถเข้ามาชมได้ที่สาขาแต่ละสาขาเลยนะครับ ด้วยกันทั้งหมด หก สาขา จะมีสาขาที่รังสิต สาขาดอนเมือง สาขาเอสพานาด สาขาบลูพอร์ตหัวหิน สาขามาร์เก็ตวิลเลจหัวหิน และก็สาขาจตุจักรที่เปิดให้บริการเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์นะครับ หากคุณลูกค้าท่านใดนะครับ อยากให้ผมรีวิวสินค้าทางด้านหลังนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเข็มขัด วาย เค เค ยี่ห้อ VanceFly นะครับ หรือจะเป็นแว่นตาของ Wiley X นะครับ หรือไม่ว่าจะเป็นสินค้าต่างๆนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเสนอให้ดูนะครับ ยังไงวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หากผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ